ปกติค่ะ ร่างกายมักจะส่งสัญญาณมาบอกกับเราเสมอ เป็นแต่เพียงว่าเราตีความหมายตรงนั้นเนี่ยไม่ออก แล้วก็ไม่ทราบว่ามันแปลว่าอะไร ในเชิงของการแพทย์แผนไทย เขาจะบอกเลยนะคะว่าสีอุจจาระเนี่ยค่ะ เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเสียสมดุลด้วยธาตุอะไรไปแล้ว เช่น ถ้าคุณเสียสมดุลธาตุดิน อุจจาระก็จะออกมาเป็นสีดำ ถ้าเสียสมดุลธาตุน้ำ อุจจาระจะมีสีแดง ถ้าเสียสมดุลธาตุลม อุจจาระจะมีสีขาวเหมือนขี้เถ้านั่นแหละค่ะ และสี่ก็คือ ถ้าคุณเสียสมดุลธาตุไฟ อุจจาระจะมีสีเขียว เบื้องต้นค่ะ เราคงจะต้องมาดูกันนะคะว่าถ่ายออกมาเป็นสีดำ ก็คือกระทบกับธาตุดินแล้วล่ะค่ะ ซึ่งดินเป็น เป็นธาตุหลักที่จะนำพาไปสู่ปัญหาอื่นๆที่อาจจะตามมา นอกจากในส่วนของสีอุจจาระแล้วก็ยังมีเรื่องของกลิ่นของอุจจาระ ซึ่งโบราณเนี่ยนะคะชาญฉลาดมากเลย เขาจะสอนกันไว้เลยนะคะว่าให้สังเกต ปกติและการที่คนเราขับถ่ายออกมาเนี่ยกลิ่นมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่จะมีกลิ่นบ้างแต่ถ้ากลิ่นมันผิดไปจากปกติ เช่น กลิ่นเหมือนซากศพ กลิ่นเหมือนหญ้าเน่า กลิ่นเหมือนข้าวบูด ปัญหาของการขับถ่ายก็เป็นปัญหาสำคัญนะคะ ที่ดิฉันจะพูดเสมอว่าให้ลองสังเกตของเสียหรืออุจจาระนี่แหละค่ะ บางคนเนี่ยพอเข้าไปถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็ออกเลยไม่ได้สนใจที่จะดูว่าลักษณะของอุจจาระที่ออกมามันมีความผิดปกติหรือไม่ ซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณที่ร่างกายเขาบอกเราอยู่ แต่เราเนี่ยไม่ได้สนใจ ในเชิงการแพทย์แผนไทยนะคะเขาก็จะบอกกันไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อุจจาระธาตุมันเสียสมดุลไปหรือผิดเพี้ยนไปจากปกติมันก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าแทนที่จะขับถ่ายออกมาเป็นสีเหลืองทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ค่ะมันจะมีสีต่างๆกัน เช่น เป็นสีดำเป็นสีเขียวเป็นสีแดงเป็นสีขาว อันนั้นคือความผิดปกติละแต่ว่ามันจะไปผิดปกติกับธาตุหนึ่งธาตุใดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันเป็นไปได้หมดเลย และนอกจากนั้นกลิ่นก็ยังเป็นตัวบอกได้ด้วยนะคะว่ากลิ่นของอุจจาระที่ออกมาเนี่ย ถ้ามันผิดปกติจนกระทั่งเราสัมผัสได้ว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนซากศพเหมือนหญ้าเน่าเหมือนข้าวบูดเหมือนปลาเน่าอันนี้ก็คือความผิดปกติเราเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของอุจจาระธาตุแล้วล่ะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะต้องหันมาดูแลกันอย่างจริงจังนั่นหมายความว่ามันก็มาไกลพอสมควรซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นศาสตร์มันเป็นศิลป์ที่แพทย์แผนไทยใช้มาเสมอในการที่จะดูแลปัญหาสุขภาพว่าตราบใดที่เรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อโรคเรายังไม่หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไปกระตุ้นทำให้อาการเนี่ยมันกำเริบขึ้นมาอีกได้เนี่ยยังไงก็กลับมาอีก ดังนั้นคำพูดที่ว่าปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยไม่หาย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันสามารถหายได้เป็นแต่เพียงว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะเมื่อมันเสียสมดุลไปไกลแล้วเนี่ยการที่เขาจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลามันไม่ได้แปลว่ารู้สึกว่าหายไปแล้วไม่จุกไม่แน่นแล้วแปลว่าหายแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ใช่นะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้เราจะต้องเสียโอกาสในการที่จะไปใช้ชีวิต ที่มีความสุขเหมือนเดิมแต่เรากลับจะต้องมานั่งดูแลสุขภาพ อันนั้นเป็นเพราะความไม่เข้าใจเป็นเพราะความรู้ไม่เท่าทันปัญหาสุขภาพและก็ไม่เคยสังเกตตัวเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้อยากจะฝากนะคะว่าคุณที่มีความรู้สึกว่าหายแล้วถามตัวเองนิดนึงว่าหายจริงหรือเปล่า แล้วคุณดูแลสุขภาพได้กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วหรือยังคุณเข้าใจหรือยังว่าอุจจาระสามารถบอกโรคได้ถ้ามันผิดไปจากปกติเราคงไม่ต้องไปเรียนรู้นะคะว่าแต่ละอย่างมันผิดปกติยังไงเป็นอะไรมันคงไม่ใช่มันอันนั้นมันเป็นหน้าที่ของผู้ที่จะมาดูแลสุขภาพให้กับคุณ แต่สิ่งที่คุณต้องรู้คือมันผิดไปจากปกติแล้วนะ ก็รับคำปรึกษาแล้วก็กลับไปดูแลตัวเอง ถ้าคุณตั้งใจที่จะดูแลมันจริงจังมันก็จะหายอย่างจริงจัง แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรหายแล้วก็กลับไปกินเหมือนเดิมอันนั้นก็จะกลับมาอีกค่ะคลิปนี้จะมีประโยชน์ค่ะถ้าคุณนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพตัวเองและมันจะมีประโยชน์ยิ่งขึ้นถ้าคุณได้แชร์คลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนฝูงหรือคนที่คุณรู้จัก และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีก สำหรับท่านที่ต้องการที่จะปรึกษาโทรศัพท์มาค่ะเพราะว่าดิฉันจัดเวลาไว้ให้ท่านละสิบห้านาทีในการให้คำปรึกษาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่ท่านต้องมั่นใจว่าท่านพร้อมหรือว่าอยากที่จะดูแลด้วยธรรมชาติบำบัดแล้วเราพบกันนะคะโทรมาค่ะสวัสดีค่ะ